We make the strings louder.
ตื่นตื่นตื่นฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผม nackmache นะฮะ กลับมากับ มาเช่คราฟอีกแล้วนะฮะ พร้อมกับความคืบหน้าแบบขั้นเทพ ซึ่งเรามีฟาร์มม้าไม่มีสวนสัตว์ nackmache นะ ซึ่ง จะซึ่งอะไรเยอะแยะ ก็จะมา ชื่นชมสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันมาใน part ที่แล้วกันนะ เอ้ยรู้สึกนี่อย่าอย่ามายุ่งกับการเปิดคลิปอันสวยงาม นี่นะฟลายน่าแมดิคอร์อันแสนสง่างามนะครับ ในบ้านของเธอ นะครับ ผมตัดสินใจว่าฟลายน่าในชื่อควรจะเป็นผู้หญิง ฉะนั้นเราจะให้เขาเป็นผู้หญิงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ดูถ้าเธอจะโตเต็มที่หรือยัง ไม่รู้ยัง ไม่รู้โตเต็มที่หรือยังนะ แต่ว่าผมจะปล่อยไปสักพักหนึ่งนะ เพราะ part นี้จะเป็น part ที่ เราจะต้องอยู่ด้วยกันนานเลยนะครับ มาพอสมควร ไม่รู้ว่าคลิปตัดออกมาเสร็จจะนานแค่ไหน แต่ว่า part นี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนานพอสมควร เพราะว่าเราจะมาเริ่มทำไดโนเสาร์กันนะ ไม่รู้ว่าเวลาผมจะมีพอหรือเปล่า จะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ แต่แผนของวันนี้ก็คือ ผมจะต้อง ทำหา มอสนะฮะ มาให้เพิ่มเพื่อจะทำ peat moss และฟักไข่ให้สำเร็จนะ หลังจากนั้น เราก็จะ ทำสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ทำห้องแลบสำหรับให้ด็อกเตอร์ชีฟแล้วก็ของของ jurassicraft อยู่ หลังจากนั้นเราก็จะฟักไข่ทีเล็กตัวแรกของเราออกมานะฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าเรามาฆ่าวัวพวกนี้กันก่อนดีกว่า เราเพาะพันธุ์วัวแล้วก็ฆ่าวัวพวกนี้ให้หมดก่อน เฮ้ย ใครอนุญาตให้นายมาที่นี่ล่ะจ๊ะ เอ๊ะ ฆ่าวัวให้หมดนะ เพราะว่าเจ้านี่ต้องการอาหารนะ เจ้าทีเล็กของเรา เราก็ตุนวัวไว้เยอะก่อนนะครับ ซึ่งวีหกสิบสี่อันก็น่าจะพอ เพราะวีดเราก็มีเรื่อยๆนะฮะ ฆ่าวัวกับแกะให้ให้เกลี้ยงเลยนะ โดยที่เหลือตัวเด็กไว้นะครับ เอาวัวก่อนเป็นตัวหลัก แกะด้วยนะครับ แกะผมก็จะฆ่าทั้งหมดเพราะว่ามันมีให้เนื้อเราได้นะ แต่ผมจะไม่ฆ่าหมดเหมือนเหมือนวัว เพราะว่าแกะเรามีน้อยเราต้องใช้เก็บไว้ใช้วัวด้วยนะ ก็ให้จนวีดหมดแล้วก็เดี๋ยวฆ่า เพราะมันยังหาทางมาจนได้ในซอมบี้นี่ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง understand โอเคนะ วัวจ๋า I'm sorry my friend อุ้ยตีโดนลูกวัวลืมไปว่ามัน ตีหมูนะฮะ นั่นไงซวยละ ผมตีลูกวัวตายหมดแน่เลย งั้นผมฆ่าวัวไม่หมดเดือรู้สึกมันจะพาไปโดนลูกวัวตายหมดด้วย บรรดาลูกวัวที่น่าสงสารนะฮะ ก็ไปมุงอยู่ที่แม่วัวตัวเดียว ซึ่งผมจะเก็บตัวนี้ไปแล้วกันนะ เพื่อให้ลูกวัวรู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็เช่นเดียวกับแกะเหมือนกันนะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ ต้องไปมุงกับแม่วัวตัวเดียว เพราะว่าเป็นผู้อาวุโสตัวเดียวในนี้นะ เดี๋ยวผมจะฆ่ามันทิ้งดีเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ไม่ออกในนี้ ไม่งั้นพอตอนโตนี่ต้องมีตัวเด้งหลุดออกมาแน่นอน โอเค เพื่อความสงบสุขนะ พวกนี้ก็จะวิ่งพล่านไปหมดนะฮะ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นเอง ไม่ต้องห่วง นายเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแข็งแกร่งในวันข้างหน้านะ จงเข้มแข็งไว้ ส่วนแกะก็เช่นกันนะ ลาก่อน แค่นี้ก็น่าจะพอนะ ได้เนื้อมาเยอะมากนะครับ โอเค รู้สึกแย่จังเลย น่าสงสารพวกนายนะที่ต้องเกิดมาเป็นสัตว์เกษตร ได้แค่อยู่จนโตแล้วก็โดนฆ่าให้เขานำไปใช้ ชีวิตมันแย่ว่ะคุณผู้ชม นะฮะ และเนื้อพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องย่างมันหรือไม่ต้องงั้นผมไม่ต้อง ผมไม่ย่างแล้วกันนะ ผมเก็บไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ภารกิจต่อไปเราไปหามอสมาอีกจำนวนกี่อันนะ ดูสิ สองอันเท่านั้นนะครับ เราก็จะฟักไข่ไดโนเสาร์ได้แล้วนะครับ เพราะเราใช้ peat moss แค่อันเดียว ใช่ไหมโป้ นอนกันเถอะโป้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะออกตามหา peat moss กันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเราได้ peat moss ครบแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวในป่าอะไรพวกนี้เนาะ จะออกไปตามหากัน อ่า หนึ่งอันนะฮะ ขาดอีกแค่หนึ่งอันเท่านั้น อ่า ครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกัน โอเค สิ่งที่เราต้องทำนะ คือเอา peat เอามอสเนี่ย craft เป็น peat moss อันนี้นะครับ แล้วคราวนี้เจ้าไข่ทีเร็กที่เราฟักไว้เนี่ย ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหน นี่อันนี้นะฮะ เราก็ต้องไปที่ incubator นะครับ incubator ซึ่งวิธีการ craft เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ยังไม่ได้ craft เลย แค่ระหว่างรอเผาหินนะ เราไปขุดควอตซ์มาอีกสักอันสองอันนะฮะ ไปขุดเยอะๆเลยก็ดีนะครับสงสัยเราใช้ควอตซ์ทำดาบนี้ไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราขอขุดสักแป๊บหนึ่ง ขอเวลาขุดก่อนนะฮะ ใน Nether นี่จะ lag พอสมควรเลย ขอข้ามไปแล้วกันเนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ความจริงควอตซ์ผมมีครบอยู่แล้ว ผมลืมไปว่า ไอ้เจ้า comparator เนี่ยใช้ควอตซ์หนึ่งอันนะ ผมนึกว่าใช้ควอตซ์สามอันก็เลยต้องไปหามาเพิ่ม เมื่อไหร่นี่คือที่ฟักไข่นะฮะ ซึ่ง peat moss หนึ่งอันเนี่ยสามารถฟักไข่ได้ห้าฟองพร้อมกัน แต่ผมมีแค่ฟองเดียวก็ทำฟองเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะปรับให้เป็นตัวผู้ตัวเมีย ซึ่งผมจำไม่ได้ฝั่งไหนเป็นอะไรก็แน่ เพราะนั้นฝั่งไหนตรงกลางแล้วกันนะครับ เราก็รอไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเอง แต่ระหว่างนี้เราก็นอนก่อนแล้วเดี๋ยวก็ทำเริ่มการสร้างของไอ้สร้าง แลบ Jurassic World กันนะครับ ไป เดี๋ยวเราเก็บของกันเดี๋ยวเริ่มสร้างกันเลย ตัดไม้ก่อน ได้เวลาแห่งความฟินนะ ต้นไม้กำลังจะถล่มทลาย ผมว่าทีเดียวไอ้นี่พังแน่เลย เดี๋ยวลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว บอกนะว่าขวานใน mod นี้ไม่เข้ากับ Tinker Construct ไอ้ขวานใน mod นี้ไม่เข้ากับไอ้นั่น แล้วผมเสียเวลาทำทำไมวะเนี่ย โอ้ย ใช้ขวานเพชรแทนแล้วกัน แหมเปลืองเพชรจริงๆเลย mod นี้ ตึ๊ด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 แสดงว่าตัดได้นะฮะดูซิว่าจะกระจุยกระจายโอ้โหตัดช้าขนาดนี้ ไม้แตกกระจุยกระจายแน่นอนฮะเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวครับ เตรียมตัวได้เลยครับดูสิเพชรมันตัดได้กี่บล็อกนะ พันปะถ้าถึงพันนี่เยอะ หมดทีเดียวแตกหมดแน่นอนผมเดานะ ตัดนานขนาดนี้ ดูซิขนาดไหน จะถึงฝั่งฝันแล้ว แตกยัง อื้อ โอ้เครื่องค้าง ไม่ครับค้างครับ โอ้ กินไปครึ่งขวาน ล่อไปครึ่งขวานนะ ได้มาเพียบไม้แบบ ล่ำซำจริงๆเลยได้หลายร้อยบล็อกอะถ้าที่ขุดเพชรแตกขนาดนี้โอเคนี่จะเป็นทางไป Jurassic World นะฮะทางไปทางนี้ผมก็สร้างไว้เมื่อกี้ของเต็มตัวก็คือเดินมาทางนี้แหละทางผ่านฟาร์มแกะนี่แหละเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเนื้อพวกนี้เนี่ยจะถูกลำเลียงมาทางนี้นะฮะโอเคซึ่งพอเราไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำทางเดินอีกนิดหน่อยนะก็คือขุดตรงนี้ไปแล้วก็ทำเป็นรั้วแล้วก็เดี๋ยวฝั่งซ้ายมือก็จะไอ้ฝั่งขวามือจะให้เป็นแลบนะไอ้ซ้ายมือดีกว่าแล้วฝั่งขวามือก็ค่อยเริ่มเป็นนั่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคให้ไปเจอกันตอนทำเสร็จแล้วกันเนาะ ค่อยๆทำจะได้ไม่ประหยัดไอ้ไม่เสียเวลามาก ไม่อยากให้คลิปยาวเกินอ่าโอเคนี่จะเป็นทางเข้านะ ก็เข้าไปปุ๊บปุ๊บสักนิดหนึ่งแล้วก็ที่ทำว่างไว้นี้เพราะอุ้ย ตัวก่อกวนเหลือเกินก่อกวนเหลือเกินนะแล้วก็เดี๋ยวที่ทำเยอะไว้อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะทำหัว โครงกระดูกไดโนเสาร์ยื่นมาสักหน่อยนึงนะให้มันเท่ๆให้รู้เป็นทางเข้าเดี๋ยวไปหาที่วิธีสร้างในเน็ตแล้วเดี๋ยวมาสร้างแป๊บหนึ่งนะเอาเท่ๆไปก่อน <laughs> เสร็จเรียบร้อยดูข้างๆก็ใช้ได้อยู่นะแต่ดูข้างหน้าเนี่ยดิ ดูนะ What the fuck What the fuck is that มันคืออะไร ช่างมันนะฮะผมจะเอาเป็นว่าผมจะทิ้งมันไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอหาอะไรที่คิดว่าจะดีกว่านี้ได้ก็ค่อยมาใส่ซึ่งดีไซน์เนี่ยผม คิดเองอะไรเงี้ยสร้างเองเพราะว่าดูของฝรั่งมีแต่อันอันสวยๆมีแต่อันใหญ่ๆแล้วใหญ่เกินไปไม่น่าดีก็เลยทำเองแม่งเลยนะฮะได้มาเป็นอย่างนี้ค่อนข้างจะโอ้อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อย เว้น ทิ้งช่วงไปโคตรนานนะ ก็นี่ทางเดินเข้ามาปุ๊บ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  เข้ามานี้แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องทำแลบนะ <laughs> ก็คือก็ทำเป็นกล่องธรรมดานะฮะอย่างน้อยก็ดูเป็นแลบดีเข้ามาก็เดี๋ยวจะเอาของทั้งหมดที่เคยทำไว้ไว้นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพอดีนะซึ่งความจริงใช้เจ็ดแต่ก็แปดก็ดี นะโอเคอันนี้จะเป็นห้องแลบนะส่วนฝั่งนี้เราจะถมน้ำตรงนี้ นะให้เหลือแค่ฝั่งนู้นอันนี้เอาออกให้หมดนะแล้วเดี๋ยวก็ทำเป็นกรงทีเล็กกัน นะ ก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอกพอเลี้ยงตัวเดียวพออย่างอย่างละตัวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองเดี๋ยวก็มาถมกันแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวผมขอ จัดการในพวกนี้ก่อน ทำทางเดินให้เรียบร้อยก่อน โอ้ย หญ้าเนี่ยก็ขึ้นไวไวแป๊บเดียวรกหมดละ ต้องมานั่งตีหญ้าทุกวัน ไปขุดขุดขุดเข้าไป มา เขาหนึ่งหรือสิบอุตส่าห์มีทางเดินให้แล้วก็ใช้ใช้ให้คุ้มนะ อ่าทำทางเดิน โอเค แหมเท่ไหม ก่อนจะเข้า Jurassic World ต้องเดินทะลุอุโมงค์ทะลุเนินเขาเล็กๆมานะ แต่ปัญหาคือตรงไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยแหละ สักวันเขาได้เอาออกจริงๆ <laughs> แล้วค่อยทำเป็นป้ายให้มันดู ดูเป็นรูปดูเป็นป้ายอะไรหน่อยนะ อย่างนี้ดูน่าเกลียดเกินไปนะ แต่รู้อุโมงค์นี้มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาถมดินให้เจ้าตรงนี้ให้หมดกันนะฮะ ถมไม่ถึงตรงประมาณนี้ ประมาณตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็ ทำกรงทีเล็กกัน อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวรู้ว่าน่าจะเริ่มเข้าไปปุ๊บนิดนึงแล้วก็เริ่มจากตรงนี้นะ ล้อมรอบนี่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขึ้นเขาขึ้นถึงแค่ตรงนี้นะ แล้วก็มาจนถึงแม่น้ำ มาถึงถึงอันนี้ แล้วก็ล้อมแม่น้ำนั้นแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะ แต่ก็ต้องใช้เป็นเหล็กกับคอบเบิล ซึ่งก็เปลืองพอสมควร แต่ก็ต้องยอมทำ แต่ว่าก่อนอื่น <laughs> นอนก่อน เหมือนเดิม ทำงานแต่ละที ก็มืดตลอดนะ มืดแต่ปุ๊บก็ต้องไปนอน เรียบร้อย แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวโดนซอมบี้ไล่ตบ โอ้ย สะพานดีๆมีไม่เดินนะ ต้องดำน้ำมา สงสัยชิน <laughs> โอเค รู้สึกไอ้ไดโนเสาร์ในหัวไดโนเสาร์เนี่ยเขาต้องทุบทิ้งจริงๆแล้วแหละ ไม่มีความสวยงามเลยเลย นอนนอนนอน โอเค เดี๋ยวผมเตรียมเหล็กแล้วก็เตรียมหินไปทำรั้วดีกว่า เนาะ เหล็กก็ผมก็หมายถึงไอ้รั้วพวกนี้นะ แล้วก็เหล็กจำนวนหนึ่งเลย โอเค เหล็กนี่น่าจะใช้เยอะอยู่นะ ส่วนหินก็ น่าจะพอแล้ว เอาดินออกไป ไม้เก็บ หินก็น่าจะอยู่ใต้นั้น น่าจะเหลือเยอะเลยแหละ ความจริงนะ ก็ ใช้ไปได้อีกนานนะ โอเค ปึ๊บ ใช้ได้อีกสักพักเลยแหละ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปนั่งขุดหินเพิ่ม ซึ่งเวลาชั่วโมงนึงก็น่าจะได้หินมาจำนวนเท่านั้นอีกรอบนึงแหละ แต่ว่าแลกกับแลก obsidian หลายอันอยู่ ต้องไปตุน obsidian ไว้ โอเค เดี๋ยวให้เข้าทางนี้เลยกัน หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะ เริ่มตรงนี้ เข้ามาสองวันก็เริ่มตรงนี้ โอเค รอสักครู่ อือหือ เสร็จเรียบร้อย โคตรนาน นะ ต่อไปก็เป็นวาแห่งโชคชะตา เดี๋ยวผมจะได้ไปเอาไดโนเสาร์มาใส่อีกที part นี้กินเวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จ นี่ทำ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 หยุดหยุดทำหยุดหยุด โอเค เดี๋ยวเราไปย้ายของมาใส่กันนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เราจะเอาไดโนเสาร์มาใส่กัน โคตรแบบโคตรเหนื่อยหมดเลย <laughs> แล้วกว่าจะติดอันนั้นเสร็จ ผมว่ากว่าจะทำรั้วอื่นคงแบบ อีก อีกปีหนึ่ง นะ เพราะว่ามันใช้เหล็กเยอะเหลือเกิน เสียเหล็กไปประมาณเก้าบล็อกนะ ก็ค่อนข้างจะเปลืองเกินไป เพราะนั้นไดโนเสาร์แต่ละตัวก็ เรียกว่าอะไรอะ นานๆทำทีแล้วกันเนาะ ผมจะบล็อกอะไรไปวางนั่นดี เอาเป็น บล็อกอะไรดีนะ บล็อกนี้ก็ดูไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ เป็นแอนดี แอนดีไซน์แล้วกัน แอนดีไซน์แบบนี้ โอเค ได้ด้วยไหมอ่าฮะ เดี๋ยวไปวางของพวกนี้กันนะฮะ ส่วนพวกนี้ไอ้นี่เอาไว้ที่หลังเลยนะ ที่หลังเลย วางนี่ก่อนเรียงเรียงกันไป ห้า หก เจ็ด โอ้ ตัวเต็มกันเหรอ ในไซส์ออกไปแล้วกันนะ แผ่นซีดี โอ้โห พลาดไม่ได้ โอ้โห ดี เอ็น เอ อือหือ อือหือ ตัวเราเต็มก็ไม่บอก ไป ผมวางไปวางของก่อน เดี๋ยวค่อยต้องวิ่งไปวิ่งกลับหลายรอบแหละ เพราะว่า ของมันเยอะ นะ โอ้โห พวกนี้ก็โตหมดแล้ว แต่ก่อน จบคลิปต้องมาวางมันซะหน่อย ไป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  นี่วางเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วก็ตามด้วยพวกนี้นะ อ่ะ หนึ่ง ไม่เอาไม่เอา อยู่ริมสิ เรียงกันเหมือนเดิมสิ อ่ะ แล้วก็ Fossil Glider สอง ก็นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันไหนว่า Embryonic เหรอ ไม่ใช่ ต้องเป็นเครื่องทำซีดีก่อนนะ ใช่ใช่ นี่ อันนี้ก่อน อ่า ทำซีดีปุ๊บก็เอาซีดีมาใส่ น่าจะในเครื่อง นี้ปะ ไม่ใช่ เอ้ย หรือใช่ปะ หรือเครื่องนี้ ไม่ใช่ เครื่องนี้ไม่ใช่แน่นอน เครื่องนี้เป็นสุดท้ายเลยที่รู้ หรือว่าอันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้ไปฉีดใส่ไข่ที่หลังสุดเลย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> วางหลายรอบแล้ว น่าจะอันนี้แหละ ซีดี นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็คือที่มีถาดรองนะ เดี๋ยวมาเป็นถาดรอง แล้วก็ค่อยใส่อันนี้ ก็ฉีดใส่ไข่ปุ๊บ แล้วก็มาผสมกัน โอ้โห โคตรเป๊ะ วางได้พอดีเป๊ะเหลือเกิน แล้วก็เดี๋ยวเอาพวก อะไรพวกนี้ใส่เข้าไป นะฮะ โอเค ต่อไปที่ต้องทำนะคือ feeder ที่ให้อาหาร เพื่อให้มันให้อาหารอัตโนมัติจะได้ไม่เปลืองแรงนะ ทำไม่ยากใช้ dispenser แล้วก็ iron แล้วก็กล่อง โอเค dispenser ก็อย่างนี้ เราน่าจะมีธนูที่สภาพดีสักอันสองอัน อ่า เรียบร้อย feeder นะ แล้วก็เนื้อนี้ใส่ไปสักหกสิบสี่ก่อนอย่างเดียวแล้วกัน โอเค มาดูเจ้านี่สิ ไข่ฟักแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่า โอ้โห ไอ้เจ้าอะไร มีดพีทมอสนี่มันใช้ได้ครั้งเดียวเองเหรอ เพราะฉะนั้นผมว่าต้องเก็บไข่ไว้สักห้าฟองแล้วก็ฟักทีเดียวนะ เพราะมันเปลือง peat moss มาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรต่อ รีดไป พาด็อกเตอร์ชีไปนู่นใช่ไหม แล้วก็จะได้ดูว่าครบทีเดียวไม่มีอะไร อ๋อใช่ ต้องทำ info guide ไว้ดูไดโนเสาร์เนาะ ทำไงเอ่ย วู light blue เลย เท่านั้นด้วยเหรอ What the fuck กระดาษกระดูกมีแต่ว่าสีสีเนี่ยสิ เรามีสีสีนั้นไหม สีฟ้าอ่อน ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกัน เรายังไม่ต้องดูอายุไดโนเสาร์วันนี้นะ ไปดูวันหลังก็ได้อะ โอเค เฮ้ยหรือว่า อ๋อ สีฟ้า สีฟ้า ใช่ใช่ เราสามารถเอา lapis ใช่ไหม ผสมกับ bone meal ได้ปะ คงได้ light blue เนาะ อ่า จริงด้วย โอเค แล้วก็ วูมาสี่อัน อ่า เรียบร้อยนะฮะ แหม โคตรจะ easy แล้วเราก็ใช้อะไรบ้างนะ ใช้กระดูกกระดาษใช่ไหม กระดูก สอง สาม ใช้กระดูกสองมั้ง แล้วก็กระดาษสาม กระดาษเราน่าจะมีอยู่นะ ใช้นี้ก็ได้ ทำไงนะ เนี่ย กระดาษสาม โอเค ปึ๊บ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  เรียบร้อย โอเค เราไปฟักไข่เลยดีกว่า แหม แม่งโคตร moment of truth แม่งตัดสินโชคชะตา หมอออกมาหมอ ออกมาไม่ได้นะ ต้องทุบประตูก่อน บล็อกเล็กไปครึ่งบล็อกหมอก็ออกมาไม่ได้แล้ว หมอนี่โง่จริงนะ สมไม่ส่งเป็นหมอเลยมาเร็ว เราพาหมอมาดูที่ทำงานใหม่หมอ ว่ามันจะเทพขนาดไหน <laughs> เดินผ่านดงนี้ นี่คือที่ที่หมอเกิดมานะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไป มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เอื้อแหลก แล้วค่อยๆเดินนะดิเดี๋ยวมันก็ขาด สายขาดอีก มาเร็ว ผมว่าไฟมันน้อยไปในนั้นนะเดี๋ยวไปเติมไฟดีกว่า โอเค ถึงต่อไปที่นี่คือที่ที่หมอจะอยู่นะฮะ จะได้ทำวิจัยนู่นนี่นั่นให้เต็มที่ไปเลย ส่วนตรงนี้ก็จะให้มันเป็น ที่ฟักไข่นะฮะ ให้อยู่ตรง นี้แล้วกันนะ อ่า วางที่พื้นอยู่แล้วล่ะที่ฟักไข่ เรียบร้อยห้องแลบของด็อกเตอร์ชีฟ แต่ก่อนวางไอ้นี่ก็ต้องกลับวิ่งกลับบ้านไปเอาทอร์ช เพราะว่าการวางไดโนเสาร์นี่ต้องเป็นสิ่งสุดท้ายของวันนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ ทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อย ทำไมผมไม่เอาทอร์ชมาแต่แรก ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าลืมอะไร รู้สึกว่าในกรงนั้นมันจะ นั่นเกินไป เอาทอร์ชมา จะได้ทุบทิ้งแน่ๆเลยเนี่ย ดูกี่ทีก็น่าเกลียด โอเค โอ้ย หิว หิว โปเตโต เรียบร้อยนะ วาง เดี๋ยว วางทอร์ชก่อน ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบ ไดโนเสาร์ตัวแรกของเรานะ ตรงไหนที่คิดว่ามืดๆก็ปักไป ปักไปให้มันสว่างๆ ไดโนเสาร์ตัวมาโผล่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ค้าง ค้าง อย่าค้างดิ โอ้ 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 กลับมาแล้ว โอ้ โอ้โห อื้อหือ อยู่ๆเครื่องค้างกลับมา ไดโนเสาร์โหทีเล็กตัวจิ๋ว ดูอายุสิ เป็นผู้หญิงเป็นตัวเมียเหรอ ดูแน่นอน อายุศูนย์วันอะไรตามนี้นะฮะ ดูดีโน่นี่ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่อันนี้ก็เป็นประวัติทีเล็กนะ จะบอกว่าตัวมันจะใหญ่มาก ที่ต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าตัวมันจะใหญ่มาก เลี้ยงได้ตัวเดียวแน่นอนอะกรงเล็กแค่นี้นะ ต้นไม้ก็ต้องทุบทิ้งเดี๋ยวมันเดินไม่ได้ ส่วนอาหารผมเอาไว้กลางนี่เลยแล้วกันนะ มันจะได้มากินถนัดถนัดนะครับ เอาไว้กลางนี่เลย ปึ๊บ เอ้ย อย่าลอยอย่างนั้นดิ เกลียดไอ้ย่ามอดนี้อีกแล้ว พูดคำนี้กี่รอบแล้วอ่า เนื้อนะ หกสิบสี่อัน น่าจะอยู่ได้หลายวันอยู่ หวังว่าจะปลอดภัยนะ แน่นอนว่าไม่มีตัวอะไรเข้ามาแน่นอน แต่ว่า ปัญหาคือพอโตเนี่ยมันจะทุบรั้วเหล็ก รั้วเหล็กนี่ได้หรือเปล่า มันตัวสีนั่นก็กลมกลืนกันไปนะบางที เรียบร้อยทีเล็กของเรา โคตรจะดูดีนะฮะ ก็มีไดโนเสาร์ตัวแรกพร้อมกับทางเข้า Jurassic World เดี๋ยวอีกอย่างนึงที่อยากลองทำนะ อยากรู้แมนติคอร์มันขี่ได้หรือเปล่า รู้สึกว่าเราจะมี saddle เยอะมาก เดี๋ยวเราไปจัดการกับแมนติคอร์เรากันแล้วกันนะ ว่า เรา มันเราสามารถขี่มันได้หรือไม่ อืม ไปลุย Nether มาตอนนั้นก็ได้ saddle มาจำนวนมาก แมนติโค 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 ตอนนี้ในสวนสัตว์เราได้มีสัตว์เพศเมียสามตัวแล้ว เอ้ยสองตัวแล้ว ก็คือแมนติคอร์ แล้วก็ เจ้านี่นะ ปึ๊บ นี่ไง โอ้โห ขี่ได้ แหม โคตรดี บินได้ด้วยใช่ไหม บินได้ด้วย โอ้โห ดีจัง หือ ดื้อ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 โห โคตรน่ากลัว แล้วได้ตัวสีดำด้วยนะ ดวงดีมากเลย โคตรเท่เลยอะ อ่ะ เรียบร้อยนะ ฟลายน่าก็กลายเป็น แมนติคอร์ โคตรเท่ แล้วเราก็มี ทีเล็กมาอีกหนึ่งตัวนะ ไม่ได้ตั้งชื่อ เดี๋ยวค่อยตั้งทีหลังแล้วกันนะครับ ก็ part นี้มีแค่นี้ ไม่ได้มีแค่นี้หรอก เอาจริงไม่รู้ว่ากินเวลาเอ้ยว่าคลิป เดี๋ยวตัดเสร็จเหลือเท่าไหร่ เพราะมัน ตัดไปตัดมา แต่ว่าเอาจริงก็เล่นมาประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเหนื่อยเหลือเกิน บ๊ายบายครับ เจอกันทุกคน โอ้ย